Boeing F-15SE Silent Eagle เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่นพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับความสามารถของ F-15 แบบดั้งเดิมให้มีศักยภาพใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนสมัยใหม่ โดยยังคงความแข็งแกร่งและพลังการรบอันทรงพลังของแพลตฟอร์ม F-15 ไว้อย่างเต็มที่ F-15SE เป็นผลผลิตขององค์การผสมผสานระหว่างประสบการณ์อันยาวนานจาก F-15 Eagle และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์เพื่อให้สามารถเข้าร่วมการรบในยุคขององค์การป้องกันทางอากาศขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการ F-15 Silent Eagle ถูกเปิดตัวโดยบริษัท Boeing ในช่วงปี 2009 โดยมีเป้าหมายเพื่อเสนอตัวเลือกที่มีประสิทธิภาพและราคาคุ้มค่าสำหรับประเทศพันธมิตรที่ต้องการเครื่องบินล่องหนแต่ไม่สามารถเข้าถึง F-22 Raptor หรือ F-35 Lightning II ได้โดยเฉพาะประเทศที่ไม่ใช่พันธมิตรสนิทกับสหรัฐ เช่นซาอุดิอาระเบียเกาหลีใต้หรืออิสราเอล Silent Eagle จึงกลายเป็นคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการขีดความสามารถล่องหนในราคาที่ถูกกว่าและสามารถใช้งานเทคโนโลยีที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว F-15SE ถูกปรับแต่งจากโครงสร้างของ F-15E Strike Eagle โดยเพิ่มองค์ประกอบที่ลดสัญญาณการสะท้อนจากเรดาร์ เช่นการออกแบบแนวตั้งหางแบบเอียงการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ RAM Radar Absorbent Material และการซ่อนอาวุธภายในลำตัวแทนการติดตั้งภายนอก ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลด Radar Cross Section หรือพื้นที่ที่เรดาร์สามารถตรวจจับได้ ทำให้ Silent Eagle เข้าใกล้ความสามารถของเครื่องบินขับไล่แบบล่องหน หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ F-15SE ก็คือ Conformal Weapon Bay หรือ CWB ซึ่งเป็นพื้นที่เก็บอาวุธภายในลำตัวที่สามารถถอดออกและติดตั้งได้ตามความต้องการ ซึ่งเป็นการปรับปรุงมาจาก Conformal Fuel Tank ที่ใช้ใน F-15E การติดตั้ง CWB ช่วยให้อาวุธไม่ต้องแขวนอยู่นอกลำตัว ซึ่งลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ได้อย่างมาก และยังสามารถกลับไปติดตั้งเป็นถังเชื้อเพลิงเพิ่มเติมได้หากต้องการบินระยะไกลหรือภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องล่องหน แนวคิดขององค์การออกแบบเครื่องบินล่องหนแบบ เลือกใช้ได้ หรือ Optional Stealth ทำให้ F-15SE มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานเช่น หากต้องการล่องหนในภารกิจแทรกซึม ก็สามารถติดตั้งอาวุธไว้ภายใน CWB ได้แต่หากต้องการบรรทุกอาวุธจำนวนมากเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นในระยะไกล ก็สามารถติดตั้งภายนอกได้เช่นเดียวกับ F-15E ในด้านของอาวุธ F-15 Silent Eagle ยังคงมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ไม่ว่าจะเป็น AIM 120 AMRAAM AIM 9X Sidewinder JDAM JASSM AGM 154 JSOW และอื่นๆ รวมถึงยังสามารถรองรับอาวุธยุคใหม่เช่นเลเซอร์หรืออาวุธพลังงานทิศทางในอนาคตด้วย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้ง pod เรดาร์แบบ AESA Active Electronically Sky Array รุ่นใหม่เช่น AN APG 63 V 3 หรือ AN APG 82 V 1 ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำและในระยะไกลมาก คอกพิทของ Silent Eagle ได้รับการปรับปรุงให้ล้ำสมัยขึ้น โดยใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ รวมถึงระบบควบคุมแบบสัมผัสที่ช่วยให้นักบินสามารถจัดการภารกิจได้ง่ายและมีประสิทธิภาพขึ้น นอกจากนี้ระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ก็ช่วยให้เครื่องสามารถเคลื่อนไหวอย่างคล่องตัว และลดภาระของนักบินในสถานการณ์ที่ต้องตอบสนองอย่างรวดเร็ว เรื่องที่น่าสนใจคือแม้ว่า F-15SE จะไม่ได้ถูกผลิตในเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ แต่หลายๆ เทคโนโลยีจาก Silent Eagle ได้ถูกนำไปใช้ใน F-15 รุ่นใหม่อย่าง F-15EX Eagle II ที่กำลังถูกนำเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐ เช่นการใช้เรดาร์ AESA ระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเปิดระบบป้องกันตัวจากภัยคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ และความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมากถึง 22 ลูก นอกจากนี้โครงสร้างของ F-15SE ยังได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อให้สามารถรองรับภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง รวมถึงการออกแบบให้สามารถซ่อมบำรุงได้ง่ายในสนามรบ ทำให้สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องได้โดยไม่จำเป็นต้องกลับไปฐานหลัก จุดนี้ถือเป็นความได้เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่มีความซับซ้อนและต้องการการบำรุงรักษาสูง ในแง่ของเครื่องยนต์ F-15SE ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW229 หรือ General Electric F110 GE129 ที่ให้แรงขับกว่า 29,000 ปอนด์ต่อเครื่อง และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดมากกว่า Mach 2.5 ซึ่งเร็วกว่า F-35 และแม้กระทั่ง F-22 Raptor ในหลาย ๆ ด้านนั่นหมายความว่า Silent Eagle ไม่ได้เพียงแค่ล่องหนได้แต่ยังสามารถทะยานด้วยความเร็วสูง พร้อมพลังที่เพียงพอสำหรับเข้าร่วมการรบในทุกระยะ แม้ว่า F-15SE จะไม่ได้ถูกผลิตขึ้นเป็นจำนวนมากหรือเข้าประจำการในประเทศใดอย่างเป็นทางการ แต่การพัฒนาในโครงการนี้ได้ผลักดันให้ Boeing สามารถรักษาความน่าสนใจของแพลตฟอร์ม F-15 ไว้ได้ยาวนานเกินกว่าที่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นในแง่ขององค์การส่งออก การอัปเกรดและการรบรับใช้ในหลายรูปแบบความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่เบื้องหลัง Silent Eagle กลายเป็นรากฐานของ F-15EX และช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทั่วโลกกว่า แพลตฟอร์มที่มีอายุมากกว่า 40 ปีนี้ยังสามารถปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มภาคภูมิ นอกจากนี้ยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องของต้นทุน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ เช่น F-35 ที่มีต้นทุนสูงและการบำรุงรักษาที่ยาก F-15SE กลับให้ขีดความสามารถล่องหนระดับหนึ่ง โดยไม่ต้องจ่ายแพงเท่ากับเครื่องบินเจน 5 ทำให้ประเทศพันธมิตรที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเลือกใช้งานได้แบบคุ้มค่า ในช่วงเวลาที่มีการทดสอบ F-15SE นั้น Boeing ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ขององค์การเปลี่ยนแพลตฟอร์มเก่าที่แข็งแกร่งให้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามของอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูง การรบแบบเครือข่าย หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ F-15SE จึงไม่ใช่แค่การแปลงโฉมแต่เป็นก้าวกระโดดของแนวคิดการพัฒนาอากาศยานทางทหาร ถึงแม้ว่า Silent Eagle จะไม่ถูกเลือกโดยกองทัพอากาศสหรัฐ หรือไม่ได้รับคำสั่งซื้อมากเท่ากับที่คาดไว้ แต่ชื่อของมันยังคงถูกกล่าวถึงในวงการการบินอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการปรับปรุงแพลตฟอร์มเก่าให้มีชีวิตใหม่ ความยืดหยุ่นของโครงการนี้แสดงให้เห็นว่าด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน แม้แต่เครื่องบินรุ่นเก่าก็สามารถกลับมาแข่งขันกับรุ่นใหม่ๆได้อย่างไม่ด้อยไปกว่ากัน Silent Eagle ยังสะท้อนถึงการปรับยุทธศาสตร์ทางทหารในยุคใหม่ ที่ไม่ได้ยึดติดกับแค่ความล่องหนแบบสุดโต่ง แต่คำนึงถึงความสมดุลระหว่างต้นทุน ความสามารถและการรบรับใช้ในภาคสนามจริงการมีเครื่องบินที่สามารถปรับเปลี่ยนระหว่างโหมดล่องหนและโหมดบรรทุกหนักได้ ช่วยให้กองทัพมีทางเลือกในการรับมือกับสถานการณ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ในแง่ของความนิยมแม้ว่า F-15SE จะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์เท่าที่ตั้งเป้าไว้ แต่ในเชิงแนวคิดแล้วมันถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการออกแบบเครื่องบินขับไล่ที่มีความยืดหยุ่นสูง ในปัจจุบันแนวคิด Optional Stealth นี้ถูกพูดถึงมากขึ้นในหลายประเทศ เนื่องจากไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ต้องการเครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ และ Silent Eagle ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่กับแพลตฟอร์มเดิมสามารถให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าได้ สุดท้ายแล้ว Boeing F-15SE Silent Eagle อาจเป็นบทเรียนที่น่าสนใจสำหรับโลกการทหารยุคใหม่ มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรุ่นหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลง ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวของเทคโนโลยีการบินทางทหารที่สามารถเผชิญหน้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้อย่างมั่น